นะ
อันนั้นก็เจ้าสวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับผมเน som-o gamer นะครับ ก็วันนี้อยู่กับคุณตั่วป้ออีกเช่นเคยนะครับ ในเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับ
ผมก็เปลี่ยนตัวด้วยครับ ตลกไปพวก
เออเขาเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ เขาเป็นไอ้นี่ครับอะไรเจ้าแม่กวนอิมครับ คุณดู skin ผมซะก่อนนะครับ
โอ้น้ำลายยืด
นี่
อ๋อ
<laughs> นี่ โคตรตลกเลยครับ มันชื่อนูบนะครับ โคตรมันตอนเล่น
เจ้าโมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเขาเขาขอ
เอ้ยหลบดิ
เขาจะไปค้าของ
เร็วเร็วเออลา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 
ไม่อยากตีกู
ลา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 
ไปกันเลยพวก
ลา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 
โอ้ยกำลังจะครับ
ลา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 
ไอ้
ลาลา
som-o เขาได้เขาได้สีมาแล้ว
อืมเร็ว
ชูก้ายัสปีสเอาไหม
ๆไม่ต้องไม่ต้องการ เพราะเรามีอยู่ห้าอันห้าหรือสี่วะจำไม่ได้ห้าอัน
โอเคครับพวกไปกัน
แล้ว
ไอ้ส้มส้มจะต้องมีมีบล็อกนะ เพื่อที่จะต่อขึ้นไปเดี๋ยวก่อนลืมปิดประตูบ้าน
อยู่นี่เฮ้ย
ลืมปิดประตูบ้าน
เราไปขุดบล็อกกัน
ไอ้ som-o ช่วยด้วยนะต้องแล้ว
อ๋อป้าเรารู้วิธีแล้วป้าเราต้องขุดไม้กันก่อน
ชูก้ายัสปีส
เพื่อเราจะได้ทำไอ้นี่ไว้บันได แล้ว
รู้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเขาขอเวลาแป๊บแป๊บหนึ่งได้ปะ
เออเราเพิ่งเราเพิ่งนึกได้ว่าขวานเราเจ๊งไปแล้ว ต้องทำขวานใหม่
เขาเพิ่งนึกนึกได้ว่าที่ที่ขุดเขาใกล้ๆจริงแล้ว
ที่ขุดเรามีสองอัน
ไอ้เจ้าโมโดมาโดหินนี่ของเขาไปใช่ไหม
เราไม่รู้ว่าหินป้อหินอันไหน
เขากำลังขุดแล้ว som-o วิ่งผ่านมา
ก็เราไม่รู้นี่
เขาไม่ได้ตี
โอ้ขวานไม้ก็ได้วะ ขวานไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่
เออเราต้องการบล็อก ไม่สิเราต้องการไม้
ในตัวเขามีไม้
เออรีบ craft craft เป็น stick แล้วครับบันไดเลยเพื่อน
โอเค
เออ
เขาเขาขอให้นั่นก่อนไปครับที่ขุดหน่อย
อึ๊บอ๋อเราขี้เกียจ
ขอครับ stick แป๊บนึง stick ที่ขุดแล้วก็ขวานหนึ่งอัน
เราต้องรีบหาหินอีกแล้ว โอ้ป้อเราลืม
ว่า
เราลืม เราลืมเผาเหล็กของเรา
เอาเลยเพื่อน
แต่ห้ามโดนนะ
ยินดีต้อนรับ
นั่นนั่นเหล็กนั่นเหล็กเรา
เขาขอก่อนได้ป่ะชิ้นชิ้นหนึ่ง
ไม่ได้
โดใจร้าย
อันเดียวเหรอ
เออ
อันเดียวก็ได้วะ แต่รอให้เผาเสร็จก่อนแล้วกัน
อันเดียว som-o ถามจะเอาไปทำอะไร
เอา ไปทำไม ตึง ตืด ตืดตืดตืด
เขาจะใช้ ที่กดขุดเก่าให้พังก่อน
อยู่ในนี่นะป้าใน อยู่ในกล่องนะ
มึงพากอยู่แล้วแล้วมึงยังพูดพูดอย่างนี้เหรอ
เออ มีเรื่องเหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับเจ้านาย
หนึ่งสองสามสี่
ดาบเก่าผมก็ยังเฟี้ยวอยู่นี่นะ
อะไรนะ
ดาบดาบดาบเก่าผม แล้วผมจะไปคราฟคราฟคราฟใหม่ทำไมเนี่ยโถ่เอ้ยโง่จัง
ว่าได้บันได
ได้แล้วเหรอ
ใช่ได้บันได
เดี๋ยวซอมบี้มันก็มาฆ่าเราได้หรอก
เดด เดดเดด
สมมติต้องต่อต่อบล็อกขึ้นน่ะ
เดด เดด
เขาขอไปที่เตาเตาเตาเผาก่อนนะ
เด ด เราต้องการไม้เพิ่มขอ stick หน่อย stick อันเดียวพอ
หมดแล้ว
ก็ต้องการใช่ไหม
ฮะ
ต้องการใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวเขาจะไปขุดขุดให้โอเคไหม
ไม่ต้องละเอ้ยไม่ใช่
มา
เร็วๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนเอ้ยมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่โอเค
เดี๋ยว
กำลังไปหา
เดี๋ยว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 ไว้ในกล่องนะจ๊ะไปละ
ไว้ในกล่องหรือว่าไว้ไว้ในเตาเตาเผาเพื่อน
เดี๋ยว กล่อง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆ
เดี๋ยวก่อนมันตกมันตกมันตกไอ
ก็ใคร
ไอตรงขั้นบันไดเนี่ย
อะจออะจอ
ทำไมแกเปิดมาตีแล้วมันก็หลุดสิ
ออดอ อดออดอดอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดาบใหม่เฟี้ยวกว่าเดิม
ไหนอะ
ใช้ไรกว่าเดิมไหมล่ะ ฮ่าฮ่าดาบเหล็ก
โธ่ เซ็งจัง
ป้าเราไปต่อบันไดก่อนนะ
งั้นเขาเขาขอไปปิ้งเนื้อก่อนแป๊บนึง
เออเร็วๆเลย
เอาต้นไม้มาเผาเนี่ยโคตรโคตรโคตรคุ้มเลยเพื่อน
เดี๋ยวนะ เราไม่น่าให้ป้อไปเลยว่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ เอ่อไอ
ไอชูก้ายัดยัดยัดปี๊ดอะไร
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะเรียกว่าอะไรวะมันไอเหล็กอะ
ไม่
เพราะว่าเราลืมไปว่า ขวานเรายังใช้ขวานไม้อยู่เลย
เขากลับคืนกล่องแล้วพวก
อะไรเหรอ
เหล็ก
ไม่ทันแล้ว
ไม่เหรอ
มันไม่ทันแล้วป้อ
ไม่เหรอ
เรามีเหล็กไม่พอ
เขาวางเอาไว้ในกล่องอยู่นะ ผมคืออะไรอะ จะมองคิดว่าเขาคือคืออะไร เดี๋ยวแม่โอ้ยโอ้ยอย่าตีเขาจะตายอยู่แล้ว
เออเยี่ยม
ส้ม
ก็เกิดสิครับ
โอ้ย เอาของเข้ามาเลย
ของก็อยู่ตรงนั้นไงเราไม่ได้เก็บไป
แล้วเก็บเลเลเวลไปไหม
ไม่ได้เก็บ เลเวลเราทิ้ง
เดี๋ยวแม่พักพักพักไม่ได้เดี๋ยว som-o เขาจะฆ่าผม
เออเดด เดดเดดเดดเดี๋ยวเหอะ
อะ
เดี๋ยวเหอะ
อะไร
เมื่อกี้ใครตี
ก็ไม่ได้เลย
แต่มันมีเขียนว่า อะไรอะดากอนพิททูยู
คือ
ก็ป้อตีเราไง
อ่าเขาก็ยอมยอมยอมไม่ตีตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเขาวิ่งวิ่งวิ่งไปหานะเพื่อน ตีเลย
สวัสดี
อ่ะ
ก็อย่าวิ่งหนีดิเฮ้ย
นี่เราก็จะตี เอาก็บอกว่าจะ
อยู่นี่
เออ เดี๋ยวก่อนนะเขาเอาขนแกะมาทำทำอะไรนะ
โอเคขนแกะ
เดี๋ยวเขาขอขนขนขนแกะหน่อย อ๋อ โอ้ย พาสต้าสปาเกตตี้จะบอกเราว่าเรามาพักกินกันก่อนไหม
ขอบคุณครับ อ่างั้นคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะบาย
ผมขอกินกินก่อนแล้ว
ไม่ทันแล้วเปล่าเอ้ย